มันจะตามกูมาอะไรกันนักหนานะ
อืม
กูลงคนเดียวเหรอวะเนี่ย โอเคไม่มีใครตามกูมาเดี๋ยวกูเก็บเบิร์ดครับโคนโอ้โห
ไป
บักลายเขี้ย
ไป ไป
หวังว่าหนูจะได้ไม่ชุบพี่มนต์นะ
ใช่
หวาน
ฝนเราออกตอนตรง
หวานดมหวานดม
ชุบพี่มนต์ไหม
หวานดมถึงเตียงเลย
ของบ้านหลังนี้เอาเด้อบ้านหลังนี้นะ พี่เอาพอเอา เนี่ยบ้านหลังนี้ที่อยู่
ว่าไปได้อาการแบบ
มีโคตรเยอะเลยในฟ้าแล้วก็เจอกับพ่อหนุ่มตอนที่ผมไม่มีปืน
หอมยิงหอม หอม
ดีดีครับรอคุยเลยอ่ะ
โง่จังวะ
เออ มึงเอาแค่ตาเดียวนะกูจะได้ไม่ด่า
อ้าวแตก
คนเห็นไหมมน หลังต้นไม้อ่ะ
ไปแล้วไอสัตว์
กูออกเด้อ
ออกน้ำเหี้ยอะไรกูจะชุบ กูชุบหอมก่อนแล้วกัน
เออเดี๋ยวหนูไปชุบพี่ฝนเองพี่มนต์
กูอยากให้มึงเล่นแบบปะทะแบบ
ได้เจอปืนฉีดน้ำนะ
มนเล่นแบบตึงๆอ่ะปะทะแบบตึงๆอ่ะมันจะได้มันๆเขาจะได้กดไลค์กดแชร์
แล้วผมก็เจอตัวนะ งั้นผมก็ชุบกันเลยนะ แล้วกูก็หนีดีครับรอคุยอะไรอ่ะ มึงจะไล่อะไรกูนั่งหนา
เออ ไม่ได้ยินเสียงกึกเลย มันกัดนิ้วกู
หนีครับรอคุยเลยอ่ะไป
เดี๋ยวหนูไปชุบพี่ฝนก่อน
แต่เขาว่า
ไปทุกคน
แลกกับจุ๊บไงมันกัด
มันยิงกูครับทุกคนเอาเจอดราก้อนเว้ย
เธอทำให้
ไอสัตว์มันขยันยิงกูยังวะ
เออนั่นแหละ เราต้องหาเงินชุบพี่ฝนก่อน
ใครเป็น ใคร
เดี๋ยวได้เกาะ 3นะครับทุกคนไปกัน
ฟรีไฟ ไฟ
ก็ โอเคตัดมาตอนนี้ก็คือผมชุบมือดีไปแล้วคนหนึ่ง ก็คือ
เจ็บ
ไปกัน เดี๋ยวกูจะไปตรงที่ว่าไม่มีคนกันนะทุกคน
อืม
ไปกัน
อืม อืม
กูยังไม่มีปืนชาร์จก็เอาปืนมาหนึ่งชาร์จก่อน
ตัดมาก็ไป
เอ้า
แล้วก็ไปนะครับ
มึงเป็นอะไร
เชี่ยเครื่องมันเป็นเชี่ยอะไรเครื่องเป็นเชี่ยอะไร
นี่ฮะมือดีกำลัง ทุบโทรศัพท์กันอยู่นะฮะ
มือดีเหรอ
ไม่มือเฮียนะฮะ แล้วมือดีผมก็ตายไปแล้วครับ
แม่งยังไม่ได้ปืนเลย
ขยันตายกันจังเลย
มาดูดลิ้นมันมาทำเนี้ย ลิ้นมันคาอยู่
เราจะชุบมือดีทั้งสองคนเลยนะ
มึงชอบจุ๊บมาก ฝนประตูฝนประตู มึงไปดูดลิ้นมันทำไมล่ะ
ควายดูลิ้นหมา ตอนนี้นะเรากำลังซุบมือดีทั้งสองคนแต่ว่า
เราเจอตัว
ดูเหตุการณ์นี้
อีน้ำมัน
หลังจากต่อไปนี้
อีเตยน้ำมัน
ต่อไปนะ ผมได้เจอคนแล้วก็
น้ำมัน
มึงอยู่ไหม
ยิงเข้าไปเก็บแล้วแม่งก็มาสวนกูแล้วกูก็ตาย
ต้องคุณแล้วเดี๋ยวไปดู
แล้วมึงมาทำลายใส่กูทำเพื่อ
อาจจะหายที่ชุบเราก็ได้พี่มน
ดูกูฝน
ออกเหรอ
เออ
ฝนดู